ตัวนี้ก็เป็น Jisulife พัดลมพกพา Ultra สองนะครับ หลายคนก็ใช้งานการเป่า ระบายความร้อนต่างๆนะครับ หลายคนมีตัว AirPods ใช้งานนะครับแล้วก็มีฝุ่นเยอะนะครับ บางครั้งอาจจะติดอยู่ตามช่องต่างๆนะครับ เราใช้ตัวเช็ด หรือว่าตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดก็อาจจะโอเคนะครับแต่บางคนต้องการเป่าด้วยนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ เป่าโดยตรงก็ได้นะครับ นะครับเป่าโดยตรงลักไงก็ได้หรือว่าเพื่อนจะ ใช้ตัวหัวแปรงเป่าที่แถมมาใน กล่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ตัวนี้ประกอบ เป็นแม่เหล็กนะครับ นะครับติดแล้วงานนี้แล้วก็ ปรับไปด้วยเป่าไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับแล้วกันนี้ก็โอเคเลยนะครับเป็นตัว ช่วยในการเป่าเศษฝุ่นต่างๆที่ก่ออยู่ได้ดีนะครับหรือบางคนจะใช้วัสดุ ตัวแปรงที่เป็นแบบแท่ง ทั่วไปก็ได้นะครับ อาจจะกังวลว่าแปรงตัวนี้อาจจะทำให้เกิด รอยหรือเปล่านะครับอาจจะกังวล จริงๆแล้วก็ขนแปรงก็นุ่มอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะนุ่มกว่านิดนึงนะครับใช้ตัวนี้แทนก็ได้แถมมาในกล่องเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นแยกส่วนนะครับ นะครับ ปัดเสร็จแล้วก็มาเป่าก็ได้นะครับ